พวกเองลืมแล้วเหรอวะที่เราออกปล้นคนชั่วเนี่ยเพราะอะไร
เราจะลืมเป้าหมายนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ดิฉันได้ส่งสายลับคนใหม่เข้าไปแล้วค่ะ
ไม่รู้มันมีจุดประสงค์อะไร
ผมก็แค่สงสัยว่าบางทีตัวคนร้ายอาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนคุณก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะจอมโจรโพไซดอน
ที่พวกเรามารวมตัวกันก็เพื่อที่จะล้างแค้นในพวกองค์กรฮาเดส
ฉันจะจับนายเข้าคุกให้ได้ ไอ้โพไซดอน